สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pepstermine นะครับก็วันนี้เนี่ยครับวันนี้ก็ทุกคนก็เริ่มถามผมแล้วนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นกับ Bitcoin นะครับตอนนี้ถึงเวลาที่ควรจะซื้อไหม ถึงหรือมันสายเกินไปไหมนะครับเพราะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ จริงๆตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะก็เป็นวันที่ Bitcoin ก็เห็นเรื่องของการเคลื่อนไหวของราคานะครับที่ Bitcoin ราคาเนี่ยพุ่งขึ้นนะครับกลับไปจากก่อนหน้านี้ที่อยู่ต่ำประมาณ 28,000 กว่าเหรียญนะครับถึงประมาณตอนนี้เนี่ยแต่จะกลับไปที่ 30,000 เหรียญแล้วนะครับก็ <coughs> วันนี้ก็จริงๆก็ต้องมาดูก่อนเลยคือบางทีมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเห็นราคาขึ้นควรซื้อไหมควรซื้อไหมนะครับ ไม่อยากให้คิดแบบนั้นนะครับคืออยากให้เหมือนกับว่า ควบคุมอารมณ์นิดนึงนะครับอย่าตื่นเต้นมากแล้วก็ถอยกลับมานิดนึงแล้วดูซิว่าเอ๊ะในภาพรวมของ asset class หรือว่าเงินที่อยู่ในแหล่งอื่นๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่ง ก็จริงๆผมมักจะชอบดูซิว่าอ่ะนอกจากในโลกของคริปโตแล้วเนี่ยโลกอื่นๆนะครับ ในเรื่องของ ราคาหรือว่าการเคลื่อนไหวของตลาดเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่ง ก็เอามาดูอย่างเช่นกลุ่มที่เป็น หุ้น US ก่อนแล้วกันนะครับดูซิว่าถ้าในส่วนของ S&P Index นะครับS&P 500 เนี่ยราคาใน 2-3 วันหรือวีคที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอะไรอย่างไรนะครับก็อันนี้ก็อยากจะให้ดูว่าลบอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้จริงๆก็เห็นชัดเจนนะครับซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยแจ้งมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า อันนี้เราดูบน time frame ที่เป็นdaily นะครับคือ 1 แท่งก็คือ 1 วันนะครับคือเห็นชัดเจนเลยนะครับอย่างที่เคยสอนในเรื่องของการดู divergence นะครับว่าเวลาเราเห็น peak ของใน RSI แล้วก็อีก peak อีกอันนึงเนี่ยเป็น peak ที่ต่ำกว่า peak ก่อนหน้านี้นะครับในขณะเดียวกันเห็นราคาที่วิ่งสูงขึ้นหรือว่า peak ของอันนี้เนี่ยจะสูงขึ้นกว่า peak ก่อนหน้านี้อันนี้เรียกว่า bearish divergence นะแปลว่าโอกาสที่จะเทลงนี้ค่อนข้างสูงอันนี้อยากให้ดูเป็นเหมือนเป็นการสอนนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราเห็นว่า major trend shift เนี่ยมันมีอะไรในส่วนของชาร์ตที่ confirm มากที่ confirm บ้างนะครับว่ามันเป็นการกำลัง ปรับตัวหรือว่าการพลิกของ trend หรือว่า trend reversal นะครับจากขาขึ้นอาจจะนะครับทุกอย่างไม่ใช่เต็มไม่ใช่ 100%ใช่ไหมครับอาจจะเป็นการเริ่มต้นหรือว่าจุดเริ่มต้นของขาลงอันแรกนะอย่างที่บอกไปคือ bearish divergence นะครับอันที่หนึ่งและอันที่สองเนี่ยจริงอยากให้เห็นว่า เห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย นับไปหลายอาทิตย์เลยหรือหลายเดือนเลยนะครับเรามักจะเห็นการเคลื่อนไหวของราคาในแต่ละวันเนี่ยเป็นแท่งเขียวซะส่วนใหญ่คือแท่งเขียวที่ เรียกว่าที่สูงแล้วกันฮะเห็นไหมความสูงของแท่งเขียวเนี่ยความสูงของแท่งเขียวในแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ เปิดราคานี้ปิดราคานี้เห็นไหมมีแท่งเขียวที่ค่อนข้างใหญ่เยอะมากเลยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยแท่งแดงเนี่ยจะค่อนข้างเล็ก นะครับเห็นไหมครับ ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนเมษาเลยก็ได้ฮะแท่งเขียวแท่งเขียวโอเคมีแท่งแดงบ้าง แต่ว่ามันขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเห็นแล้วแท่งเขียวใหญ่แท่งเขียวใหญ่แท่งแดงเล็ก แท่งแดงเล็กนะครับส่วนมากก็จะเป็นแท่งเขียวที่เป็นแท่งเขียวใหญ่นะครับไปเลย ตอนนี้เห็นไหมฮะชัดเจนว่า เริ่มมี จุดพลิกนะฮะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปเลยนะครับ จากแท่งเขียวใหญ่ที่เห็นมาตลอดแล้วเนี่ยเราเริ่มมีแท่งแดงที่เป็นแท่งแดงใหญ่ นะครับแท่งแดงอันนี้โดยพิเศษเนี่ยเรียกว่าเป็น engulfing candle แปลว่าแท่งแดงที่คลุมแท่งเขียวเนี่ยในหลากหลายวันนี้คือแท่งแดงอันนี้สามารถคลุมราคาได้ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 วันเลยนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างไม่ดีและเป็นสัญญาณที่ค่อนข้าง จริงๆ มันไม่ใช่ไม่ดีหรอกคือการพลิกของราคา มันก็คือโอกาสสำหรับทุกคนที่เป็นเทรดเดอร์ใช่ไหมครับ แต่ว่าเป็นสัญญาณที่ว่าเทรนด์มีโอกาสสูงที่กำลังจะพลิกตัวนะครับ เห็นว่าหลังจากนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยก็เห็นมาตลอดเลยแท่งแดงที่เป็นแท่งแดงยาวและแท่งแดงใหญ่เนี่ย จะเยอะกว่าแท่งเขียวที่แท่งเล็กนะครับ แปลว่าแน่นอนเนี่ยเงินกำลังไหลออกจาก หุ้น US เป็นหลักค่อนข้างเยอะนะครับกำลังไหลออกค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะครับ ดูจากนี้เนี่ย S&P ลดลงมาแล้วเนี่ยประมาณ 3%ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็เงินก็ไหลออกมาทีนี้ ก็ มาดูซิว่าแล้วตอนนี้เงินมันอาจจะมีโอกาสไหลไปที่ไหนนะครับ คือถ้าเรามองว่าเราเป็น นักลงทุนที่ตอนนั้นเนี่ยเราลงทุนตั้งแต่ด้านล่างแล้วนี่นะครับ ซึ่งส่วนมากเนี่ย เรียกว่าจะเป็นพวก institution พวก fund manager พวกคนที่เขาจะใช้คำว่า big money นะฮะเขาก็จริงๆ ลงตั้งแต่bottom แล้วล่ะเขาก็ขึ้นมาตอนนี้พวกเจ้าใหญ่เนี่ยเริ่มขายเอากำไรออกแล้วนะครับแต่นี้เงินมหาศาลทั้งหมดที่กำลังไหลออกจาก S&P หรือว่ามาจริงๆ ถ้าดูจาก S&P NASDAQ Nasdaq Composite นี่ก็จะเห็นเทรนด์ค่อนข้างใกล้เคียงหมดเลยนะครับ เริ่มเห็นแท่งแดงใหญ่ค่อนข้างมาเยอะสัญญาณของ trend reversal นะครับทีนี้คำถามคือเงาเงินไหลไปที่ไหนนะครับ เรามาดูชาร์ตของ ทองกันนะฮะทองเนี่ยนะครับก็จะเห็นชัดเจนเลยว่า ตอนนี้เนี่ยทองเนี่ยก็ได้เจอ support อยู่ที่ เส้นนี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมี trend line ยาวมาใช่ไหมครับ ซึ่งทองเนี่ยราคาเนี่ยก็ได้วิ่งทะลุเส้นแนวต้านอันนี้แล้วเรียบร้อย แล้วเวลาราคาวิ่งเส้นแนวต้านเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยใน Basic 101 ผมจะพูดถึงเรื่องของการ retrace เขาเรียกว่า retrace to the scene of the crime หรือว่า retest นะครับเวลามักจะมีการทะลุของเส้นแล้วเนี่ยมักจะมีการกลับมาเจอเส้นอีกทีนึงนะครับ เห็นชัดเจนเลยว่าราคานี้ได้วิ่งทะลุเส้นแนวต้านของทอง แล้วราคาก็ได้ย้อนกลับมา retest อย่างชัดเจนตรงนี้นะครับ ซึ่ง ในราคาของทองมองไปข้างหน้าเนี่ยเห็นเลยนะว่าก็เริ่มมีการ ขับเคลื่อนไหวขึ้นนะครับของเทรนด์ของราคาของทอง ซึ่งลักษณะของ shape นี้ที่เราเห็นขึ้นแล้วก็ลง sideway chop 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 อย่างนี้นะครับ จะเป็นลักษณะที่เขาจะเรียกว่า bull flag นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ยืนอยู่เส้นแนวรับอันนี้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งเราก็จริงๆ เราก็อาจจะสามารถดูแล้ว แล้วโอกาสที่ราคาอาจจะพลิกกลับขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีไหม ซึ่งถ้าราคาของทองพลิกกลับขึ้นไปเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าเนี่ยเงินที่ไหลออกจาก NASDAQ S&P หรือว่าหุ้น US เนี่ยอาจจะเริ่มบางส่วนนี้ไหลเข้าทองนะครับ แปลว่าคนอาจจะเริ่มกลัวว่า ในเรื่องของ recession ในเรื่องของ inflation เนี่ยอาจจะกลับมาไหม แล้วกำไรจริงๆก็ได้มาเยอะมากแล้วตั้งแต่ต้นปีถึงเวลาที่อาจจะเอาเงินออกนะครับ ทีนี้เอาเงินออกเนี่ยเอาเงินออกมาใส่ที่ไหนนะครับ เขาอาจจะคิดว่าถ้าเก็บไว้ในแบงก์เยอะมากแล้วเนี่ยก็อาจจะมองว่าเออเดี๋ยวมันจะเจอแบงก์ล่มหรือเปล่า หรือว่าอันนี้เอามาใส่ทองดีกว่าไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในหรือว่าหนึ่งใน narrative หนึ่งในการวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะไหลเข้าทอง ซึ่งถ้าสมมติอันนี้เป็น 1 แท่งคือ 1 วันใช่ไหม daily ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็น 4H ก็คือแท่งหนึ่งนี่คือ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นการขยายดูเทรนด์อย่างค่อนข้างละเอียดในเวลาค่อนข้าง สั้นลงนะครับ จะเห็นเลยว่าที่เคยสอนพูดถึงเรื่องของการดูในเรื่องของ bullish divergence นะครับ เห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยบนชาร์ตที่เป็น 4 hourly เนี่ยเริ่มเห็นการสร้างของ bullish divergence momentum เกิดขึ้นของทองนะครับ จะเห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าราคาเนี่ย ที่มองถึงเวลาเราหา bullish divergence เราจะดูจาก bottom ถูกไหมครับ bottom ของราคาตรงนี้ 1 2 3 นะเห็นแล้วเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เวลาราคาเนี่ยวิ่งต่ำลง 1 2 3 เนี่ย RSI ก็วิ่งต่ำลงเช่นกันนะครับ 1 2 3 ทีนี้เราเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ราคาเนี่ยวิ่งลงมา ต่ำลงจุดนี้คือต่ำกว่าจุดนี้นะครับ แต่ว่าในเชิงของ RSI เนี่ยเป็นราคาที่ RSI ที่สูงกว่าจุดนี้นะครับ เป็นราคาที่สูงกว่าจุดนี้นะครับ อันนี้เป็นสัญญาณของ bullish divergence อันนี้เนี่ยแปลว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาของทองเนี่ย อาจจะหันตัวกลับขึ้น เหมือนกับว่าราคาเงินที่ออกมาจาก NASDAQ กับ S&P เนี่ย อาจจะเริ่มไหลเข้าทอง อันนี้ก็จะเป็นอาจเป็นเคสหนึ่งที่ ดูซิว่าเงินหายไปไหน ทีนี้ก็มาดูซิว่าถ้าเงินไหลเข้าทองแล้วเนี่ยเราก็ ถ้าดูจาก เหมือนตัว Bitcoin ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ มันก็อาจจะเป็นเคสหนึ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าเวลาเงินไหลเข้าไปที่ทองแล้วเนี่ย ก็อาจจะมี บางส่วนที่ไหลเข้าไปที่ทองปุ๊บแล้วเนี่ยก็ Bitcoin ก็อาจจะเป็นตัวที่ได้ผลพลอยได้ไปด้วยก็ได้นะครับว่าเงินจากก้อนใหญ่จาก NASDAQ S&P ที่ออกมาแล้วเนี่ยบางส่วนไหลเข้าทอง บางส่วนไหลเข้าที่ Bitcoin แปลว่าอะไรแปลว่ามันอาจจะมีเคสของการที่ Bitcoin อาจจะมีคุณสมบัติที่เป็น Digital Gold อยู่ก็ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเห็นดูจากในเรื่องของตัว ถ้าเราดูตัว US 10 year bond นะตัวบอลของ US นะครับบอลของ US เนี่ยจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงอันนี้เป็น daily โอเคหนึ่งแท่งคือ 1 วัน ก็มีการเทลงของเปอร์เซ็นต์ของ 10 year bond ค่อนข้างชัดเจนพอสมควรนะครับ ทีนี้เวลาราคาของ บอลเนี่ยลดลงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการสัญญาณที่ว่าคนเริ่มเอาเงินเข้าไปซื้อบอลนะครับใช่ไหมครับเพราะยิ่งคนซื้อบอลเยอะๆเนี่ย ธนาคารก็สามารถขายบอลในยิวที่ต่ำลงได้นะครับว่ามันมี demand ค่อนข้างเยอะ พอสมควรที่จะ drive ในเรื่องของ bond yield นี้ลงมาตรงนี้และเห็นว่าเงินที่ไหลออกจาก NASDAQ กับ S&P 500 ที่เป็น index ใหญ่แล้วเนี่ยที่วิ่งมาเยอะแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นปีแล้วเนี่ยเงินเริ่มเทจาก market ตรงนั้นนะครับจากเรื่องของหุ้น US เริ่มเข้าบอลเริ่มเข้าทองนะครับแปลว่าอันนี้ก็น่าสนใจที่จะทำให้เรารู้สึกว่า Bitcoin ก็อาจจะได้ผลพลอยได้ตรงนี้ไปด้วยนะครับในเชิงของการเป็น digital gold ตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ Bitcoin ขึ้นได้ แต่พวกนี้ผมก็ยังค่อนข้าง skeptical ว่าบางทีข่าวดีเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีที่มันจะเป็นตัวกระตุ้นในระยะยาวหรือเปล่าหรือระยะสั้นนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็น PayPal นะครับ PayPal เนี่ยจริงๆข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับว่า PayPal เนี่ยก็ออก stablecoin ครั้งแรกนะครับนะครับที่เป็น stablecoin ที่เอาไว้ใช้ในระบบ PayPal นะครับที่จะลิงก์กับเชื่อมกับ US ดอลลาร์นะครับจริงเขาบอกเป็นก็เป็นเรียกว่าเป็น financial institution อันแรกก็คือ PayPal ที่เอา stablecoin หรือเอา cryptocurrency มาใช้ อันนี้จริงๆก็จะทำให้โลกของ cryptocurrency เนี่ยเข้าถึงประชาชนเข้าถึงคนทั่วไปได้อย่างง่ายดายขึ้นจริงข่าวนี้เป็นข่าวที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ก็เดี๋ยวก็ดูซิว่าโอเค ระหว่างการที่เงินเทเข้าจาก S&P 500 จาก NASDAQ เข้าทองเข้าบอล แล้วเข้า Bitcoin นะคือในส่วนของเป็น Digital Gold แล้วมีส่วนของข่าวนี้ออกมาในส่วนของ PayPal เนี่ยตัวนี้เนี่ยระหว่างนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ย พุ่งขึ้น ในเวลา 2 วัน 2 วันที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปเลย ทีนี้เนี่ยข่าวพวกนี้โอเคใช่แน่นอนมันเป็นข่าวดี แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังว่าแล้วเทรนด์เนี่ยมันจะอยู่นานไหมหรือว่ามันจะเป็นแค่แบบวัน 2 วัน แล้วก็มันก็จะเทลงกลับมา เพราะในภาพของ macro มันก็จะมีหลายอย่างที่เรียกว่ายังไม่ดีเรื่อง inflation ก็ยังสูงนะครับเรื่องดอกเบี้ยของทางเฟดก็ยังมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นใน Q3 Q4 ที่จะถึงในปลายกลางปีนี้หรือว่าปลายปีนี้ครับ ก็ยังมีหลายอย่างที่ค่อนข้างเป็น negative ที่อาจจะทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยเทลงได้ แต่ว่าพูดถึงณ moment นี้สถานการณ์อาทิตย์นี้เนี่ย ดูเหมือนก็จะมีเรียกว่า tailwind หรือว่ามีแรงที่หรือว่าข่าวที่น่าจะเป็นข่าวในมุมดีที่จะสามารถดันราคา Bitcoin นี่มีโอกาสสูงขึ้นอีกนะครับ ทีนี้นะในเชิงของการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเราก็ต้องมาดูที่ชาร์ตว่าแต่นั้นเราควรจะลงช่วงไหนจังหวะไหนอะไรยังไงนะครับ จังหวะแรกเนี่ยก็คือดูได้เลยนะครับ ลงตอนที่เราสังเกตว่ามี trend line ในนี้เกิดขึ้นนะครับ trend line เกิดขึ้นปุ๊บแล้วเนี่ยได้มีการ break ออกไปแล้วดูเหมือนน่าจะมีการ confirm นะครับ confirm ราคา 1 แท่งน่าจะ 2 แท่ง ถ้าพรุ่งนี้เราตื่นขึ้นมาแล้วก็แท่งอันนี้เนี่ยยังอยู่เหนือ กับเส้นแนว ต้าน ซึ่งกลายเป็นเส้นแนวรับอันนี้แล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสหรือว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าราคาน่าจะวิ่งต่อนะครับ อันนี้คือ 1 แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมติเราเงินลงไปแล้วอยู่ดีๆ ราคาเนี่ยเริ่มวิ่งลงภายใต้เส้น trend line อันนี้อีกเราเริ่มปิดภายใต้เส้นอันนี้อีกแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีที่ว่าเทรนด์อันนี้เนี่ยหรือว่าข่าวที่พูดไปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ไม่ได้ confirm ในเชิงของการเป็นข่าวดีของคริปโตในระยะยาวหรือบิทคอยน์ในระยะยาว ก็ทำให้โอกาสของราคาน่าจะมีโอกาสเทลงต่อมาได้นะครับ แต่ว่านะครับ ทุกอย่างคือ probability หมดใช่ไหมครับ ทุกอย่างคือเราคือการ ลงเงิน ด้วยการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ที่สูงที่สุดนะครับ ถ้าตอนนี้เรามองว่า 1 คือมีข่าวดีแล้วนะครับ แล้วก็ถ้า2เนี่ยถ้าราคาเริ่มเทรดบนเส้นนี้โดยเฉพาะบนเส้นที่เป็นเส้นตอนนั้นคือเส้นคู่ขนานมาตลอดนะครับอยู่ที่แนวประมาณ 29,000 กว่าเหรียญนะครับ เส้นแนวนี้เนี่ยถ้าราคาเริ่มเทรดบนนี้ปุ๊บแล้วเนี่ย2-3วันแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า probability ที่โอกาสหรือราคาที่จะวิ่งขึ้นไป ถึงอย่างน้อยประมาณ 33,000 เหรียญเนี่ยโอกาสค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ ดูจากเส้นแนวต้านอันนี้ที่ลากขึ้นมาสูงแบบนี้เลย แล้วถ้าสมมติว่าสามารถเบรกเส้นอันนี้ได้นะครับ เราอาจจะไปเจอ Bitcoin อีกทีหนึ่งเลยนะครับ กับเส้นแนวต้านอันนี้ที่เป็นเส้นแนวต้านตั้งแต่ 2-3 ปี ประมาณปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือผมจะวาดให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ ดูจาก pivot ด้านล่างอันนี้นะครับ ถึง ครับ ถึงประมาณ เส้นอันนี้เนี่ย max target หรือว่าอันนี้คือถ้าทุกอย่าง ยังดีอย่างต่อเนื่องเนี่ย โอกาสที่ Bitcoin อาจจะขึ้น ได้อีกประมาณ 41%ก็มีนะครับ ไปถึงเส้นแนว รับตรงนี้นะครับ ที่ประมาณ 40,000 เหรียญเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้นะครับ ถ้าเทรนด์ confirm ในการ break out แล้วก็ ใช้เส้นที่ก่อนหน้านี้เป็นแนวต้านกลายเป็นเส้นแนวรับได้นะครับ ก็ราคาก็จะวิ่งขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ยังไงก็ในภาพใหญ่เนี่ยผมก็ยังเชื่อว่า rally อันนี้เนี่ยยังเป็น bear market rally อันนี้ยังไม่ใช่ bull market ใหม่หรือว่า bull market mega rally ของทาง Bitcoin นะครับ เพราะว่าในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยจริงๆ เรายังไม่ถึงเรื่องของ halving ของ Bitcoin เลย ดังนั้นในเรื่องของ mega bull cycle เนี่ยจริงๆ ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะเจอ แล้วก็ถ้าขอพูดอีกซ้ำหนึ่งคือก่อนหน้านี้ที่ปี 2017 ที่มี mega rally นะครับ หลังจาก mega rally แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะมีเหมือนเป็น mini หรือว่า bear เขาจะเรียกว่า bear market rally นะครับ ซึ่งอย่างว่า bear market rally ของปี 2019 เนี่ยก็ไม่เบานะครับ จริง Bitcoin ขึ้นจาก bottom ตั้ง 300%นะครับ ดังนั้นไม่ใช่ว่าเราควรจะกลัวว่ามันเป็น bear market rally เพราะ bear market rally ของ Bitcoin เนี่ยก็จะค่อนข้างขึ้นค่อนข้างโหด ตอนนี้จาก bottom ก็ขึ้นมาแล้วประมาณ 86%ซึ่งถ้า bear market rally ก่อนหน้านี้ขึ้นต้อง 400 มี 3-400%แล้วเนี่ย โอกาสที่ bear market rally นี้จะขึ้นอย่างน้อยอีก 100 100 กว่าเปอร์เซ็นต์ 164%เนี่ย ก็ถือว่า มีความ เป็นไปได้นะครับ ไม่ได้จะเป็นอะไรที่ผิดปกติกับ cycle ก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้น ก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณ 44%หรือว่าถ้าดูจากตัว bottom เนี่ย ก็อาจจะ rally ขึ้นได้นะครับ ขอวัดให้ดูอีก ชัดเจนนะครับ ก็จาก bottom อาจจะขึ้นได้จาก bottom เลยก็ ประมาณโทษทีไม่ทราบว่าท่านผู้ชมมองเห็นหรือเปล่า แต่ว่าประมาณ 160 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่นี้เนี่ย ก็มาดูเวลาเราดู Bitcoin chart แล้วเนี่ย แล้วเรามองว่าเออโอกาสขึ้นเนี่ยมันมีแล้วมันน่าสนใจที่อาจจะขึ้นสูงไป แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากได้ ตัวหรือว่าเหรียญที่อาจจะเป็นตัวที่อาจจะขึ้นโหดกว่า Bitcoin เนี่ยเราก็ต้องมาดูพวกที่เป็น altcoin หรือว่าเหรียญในทางเลือกใช่ไหมเขาใช้ภาษาไทยเลยนะ altcoins ก็คือ alternative coins นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มาดูซิว่า altcoins ตัวไหนเนี่ยสถานการณ์หรือว่าเทรนด์ของ altcoins เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า altcoin ส่วนมากเนี่ยอันนี้ดูอยู่ตัวอย่างตัวที่เป็นเหรียญ gaming gala นะครับ ก็ altcoin เนี่ยส่วนมากก็จะเห็นว่าอยู่ใน channel ที่เป็น downward channel แบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเส้น trend line อันนี้เขาสามารถเป็นเส้นแนวต้านอยู่เสมอ แต่ว่าถ้าเรา zoom in นะครับ โดยเฉพาะถ้าเรา zoom ดูเป็น candle ที่เป็น 4 hourly นะครับ ก็จะเริ่มเห็นว่านะครับ อย่างราคาของ gala เนี่ยก็จะวิ่งเห็นชัดเจนว่าวิ่งอยู่ใน channel อันนี้นะครับ เป็น channel คู่ขนานอันนี้ แล้วก็ถ้าเราซูมเข้าไปเราดูตัว RSI เทียบกับราคาเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า RSI เนี่ยมี peak ที่วิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ peak นี้สูงกว่าสูงขึ้นสูงขึ้น แล้ว peak ของราคาตรงด้านล่างตัวนี้เห็นไหมครับว่า peak เนี้ยต่ำกว่า peak นี้ บริเวณเนี้ยคือ bullish divergence นะครับ จะเริ่มเห็นราคาที่พลิก มีโอกาสสูงมากที่ gala จะวิ่งไปชนเส้นแนวต้านหรือว่า channel แนวต้านตรงนี้นะครับ เป็น step แรก นี่พูดถึงเป็น step แรกนะครับ trading เนี่ยเรามองเป็นทีละ step เวลาเราได้เป้าหรือว่าราคาวิ่งถึงเป้าของ step อันนั้นปุ๊บแล้วเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเอาเงินออก แล้วดูซิว่าหลังจากนั้นราคาสามารถทะลุเส้นแนวต้านหรือบริเวณแนวต้านได้หรือเปล่าเพื่อยืนเป็น support ได้นะครับอย่างชัดเจนก็คือแม้แต่ move นี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็มองจริง as a trade เนี่ยก็ไม่เบา move เนี่ยก็มองว่าถ้ามองจาก channel ด้านล่างอันนี้นะครับขึ้นไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้อง 38% 40% นะครับเงินแสนบาทก็กลายเป็น 130,000 กว่าบาทนะครับก็ไม่น้อยสักทีเดียวเดี๋ยวขอไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมอยากให้เห็นให้ดูว่าตอนนี้เนี่ย altcoins หลายตัวนะครับก็เริ่มสร้าง structure ที่เป็น bullish divergence ค่อนข้างชัดเจนในบน 4 hour candle นะครับ ทีนี้เวลาเป็น 4 hour candle ก็ต้องย้ำนิดนึงว่าเวลาเราดูเป็นลักษณะ time frame แบบไม่ใช่เป็นรายวันแต่ว่าเป็น 4 hour candle เนี่ยเพราะเทรนที่อาจจะเกิดขึ้นหรือว่า breakout ที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็น long term นะครับ เพราะว่าอันนี้เรามองเป็น short trade หรือว่า short term swing trade นะครับ อาจจะเป็นเทรดระหว่าง 2-3 วันหรือ 4 วันก็ได้นะครับแต่แน่นอนถ้าเรามองเทรน as a daily แล้วเนี่ย อันนั้นก็ระยะที่ราคามันจะเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมองเป็นหลักวันหรือหลักอาทิตย์ก็ได้ นี่นะเหมือนกันเลยบน fantom นะครับก็จะเห็นเลยว่า peak นี้นะครับต่ำกว่า peak นี้ แล้วถ้าเราซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า RSI peak เนี่ยจริงๆก็จะเป็น peak ที่สูงกว่า peak นี้นะครับ นี่คือ bullish divergence ก็จะเห็นว่าเทรนด์ของ RSI ก็จะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ราคานี้เริ่ม reverse peak ของด้านนี้เริ่มหันกลับขึ้นไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็มีการทะลุเส้น trend line แนวต้านอันนี้ด้วยนะครับจริงๆ ไล่ดูได้อีกเยอะก่อนแต่ก็อยากให้เห็นว่าดูอีกสักตัวหนึ่งก็ได้ครับ matic ก็ได้ครับ matic ก็เป็นตัวที่กำลังนิยมค่อนข้างมากนะครับเห็นชัดเจนเลยไหมครับว่าถ้าเราดูบน 4 hourly เนี่ยครับถ้าเราสมมติสามารถ spot เรื่อง bullish divergence ได้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเทรดค่อนข้างง่ายแล้วก็ได้กำไรค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ดูอย่างนี้เห็นไหมครับว่า peak อันนี้เป็น peak ที่ต่ำกว่า peak ต่ำ bottom อันนี้เป็น bottom ที่ต่ำกว่า bottom อันนี้ ในขณะเดียวกัน RSI bottom อันนี้สูงกว่า bottom นี้ อันนี้คือ bullish divergence แล้วก็ตาม characteristic หรือว่าการ เคลื่อนไหวของราคาเวลาเกิด bullish divergence เนี่ยมักจะเป็นการ break out ในขาขึ้น ก็เห็นว่าราคานี้ก็ในที่สุดก็สร้าง peak ที่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นราคาก็เริ่มวิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่บอกคือเวลาเราเล่นบน 4 hourly เนี่ยก็เรียกว่าเป็น swing trade หรือเป็น short trade นะครับไม่คงไม่ได้เป็น long term trade ที่เราถือเป็นหลัก week หรือหลักเดือน เราก็ต้อง monitor ค่อนข้างใกล้ชิดนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับ ก็ ที่อยากพูดที่เหลือก็คือสรุปก็คือจริงๆ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูก่อนเลยว่าก่อนที่จะเหมือนกับว่า ตื่นเต้นว่าเอ้ยราคาบิตคอยน์ขึ้นเราควรรีบลงเลยไม่ใช่ คือดูก่อนว่าสถานการณ์ทั่วโลกเนี่ย มันเป็นอย่างไรเข้าไปกันถึงไหนแล้ว market อื่นๆ market ทอง market ของ bond market ของตลาด US ตลาดจีนแล้วเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไง พยายามจะวิเคราะห์ในเรื่องของการ flow ของเงินว่าเงินเนี่ยกำลังไหลไปที่ไหนบ้างนะครับ เราก็ง่ายๆก็คือต้องเอา bet ของเราเอาเงินของเราเนี่ยวางไปในแหล่งที่เงินก่อนที่เงินใหญ่จะมานะครับ เพื่อเราจะได้ในเรื่องของการพุ่งขึ้นของราคาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ อย่างที่บอกก็คือเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเงินกำลังไหลออกจากทาง NASDAQ กับทาง S&P 500ค่อนข้างเยอะ ถ้ามันเกิด trend reversal ที่หนักกว่านี้แล้ว NASDAQ กับ S&P ลงหนักกว่านี้แล้วเนี่ยเงินทั้งหมดแล้วเนี่ยในที่สุดมันก็ต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับโอเค บางส่วนอยู่ใน savings ของประชาชนบ้าง แต่บางส่วนก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าอาจจะวิ่งเข้าทอง อาจจะวิ่งเข้าบอลนะครับ แล้วอีกอันนึงที่ก็อยากจะพูดก็คือว่าเริ่มมีข่าวดีกับ Bitcoin เริ่มมีเรื่องของ PayPal เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นก็ต้องมองนี่ว่าซึ่งอันนี้ผมว่ามันสำคัญที่อยากจะพูดก็คือว่าคนที่จริงๆที่เหมือนกับว่าติดความอยากของเหมือนกับเสพติดนะเสพติดเรื่องของการที่ได้ กำไรได้ profit ได้กำไรเยอะมามหาศาลแล้วตั้งแต่ต้นปี คืออย่างเช่นถ้าคุณลงทุน Nvidia ตั้งแต่ต้นปีนี่คือเพิ่มขึ้นประมาณ 2-300%ถูกไหมครับ หลายหุ้นหลายตัวแล้วเนี่ยโดยเฉพาะหุ้น tech เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างค่อนข้างโหด ดังนั้นก็ต้องนึกถึงคนที่เขาเอาเงินเอากำไรออกมาแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะยังมีความเสพติดในเรื่องของความอยากของกำไรอันนี้อยู่ ดังนั้นเอาเงินออกมาแล้วเนี่ยใช่เก็บในออมทรัพย์ได้ ซื้อทองไว้เป็นที่ปลอดภัยด้วยก็ได้นะครับ แต่ราคาทองเนี่ยไม่เหมือนราคาบิทคอยน์หรือราคาคริปโตแน่นอน ราคาทองจะวิ่งขึ้นไม่โหดเท่าวิ่งขึ้นไม่สูงเท่าคริปโตนะครับ แล้วก็ต้องนึกถึงผู้ลงทุนหรือนักลงทุนพวกนี้เนี่ยน่าจะเห็นอ่ะอยู่ดีๆมีข่าวดีข่าว PayPal ออกมานะครับ ถ้าสมมติว่า NASDAQ S&P เริ่มเป็นขาลงแล้วเนี่ย อีกแหล่งหนึ่งซึ่งเป็นแหล่งเดียวที่เขาน่าจะ มีการตอบสนองเรื่องของความอยากที่อยากจะได้กำไรเยอะๆอีกอ่ะก็คือคริปโตนะครับ ได้เงินก้อนใหญ่มาแล้ว โอเค บางส่วนแน่นอนเป็นเงินเก็บเข้าทองบ้างซื้อบอลบ้าง แต่ส่วนเล็กๆน้อยๆที่เขาอาจจะยังมีอยู่แล้วเนี่ยแม้แต่ส่วนเล็กๆน้อยๆแล้วเนี่ยลงตลาดคริปโตก็จะทำให้ตลาดนี้พุ่งขึ้นเพราะว่าโดย Market Cap ของตลาดคริปโตเนี่ยจะน้อยกว่าตลาดทองน้อยกว่าตลาดอื่นไปค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายเท่าทีเดียวเลยนะครับ วันนี้ก็ขอประมาณแค่นี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้ชมวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะรีบทำวิดีโออัปเดตใหม่นะครับแล้วจะมีความรู้ใหม่ๆมาสอนท่านผู้ชมอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากชมช่อง Pepstermine อีกรอบหนึ่งนะครับคราวหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ